ตามปู่ไปปู่ไปไพ่เบิ่งหยังเนาะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตามปู่ไปปู่สิบอกหยังเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยนะครับเด้อ
ปู่พิบูล
ปู่เพิ่นมาแตะไกลอยู่เนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นมาแวะ บ้านกรุงแห่เนาะครับท่านผู้ชม มาวัดปู่ ชีปะขาวเนาะครับเนาะ
ปู่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่พิบูลเนาะครับท่านผู้ชม
ตามปู่ไปปู่สิไปบอกหยังเนาะครับไปบอกไปบอกหยังสู่ฟังเนาะครับท่านผู้ชม
ตามปู่ไป
ไปรับไปชมกันเนาะครับเนาะ
ครูบาอาจารย์พ่อปู่เนาะตามรอยครูบาอาจารย์มาสั่งให้สำเร็จ ในเมื่อเพิ่นมาแล้วมันก็สิสำเร็จก็ได้ จ้ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นบุญหลายได้มาฮอดปู่พร้อม แต่มีจระเข้อยู่นี่มันเป็นดงจระเข้ ที่โหดที่สุดมันมาปู่ กุดแห่กุดแห่
กุดแห่
แข่หลายแข่หลาย
เป็นหยัง
มาปรับเลยเพิ่นมาปรับแข่
โอ้
บ่เคยมาติ
ค่ะเพิ่นเป็นคล้ายๆเป็นเมืองบังบดบ่เนาะอาจสิเป็นว่าท่านนี่มา ปู่เขาเลยมาอยู่แล้วก็เกิด อีกครั้งหนึ่ง
บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่เฒ่าปานนี้แหละ
อ๋อแล้วก็จระเข้ก็เพิ่นว่าอยู่ในนี่มันมาอยู่นี่เบิดเพิ่นว่า
อ๋อ
อืมตามตำนานเพิ่นแล้วมันมาอยู่นี่เบิดเพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างจระเข้อ้อมเบิดในวัดหลังนี้ จังซี่นะ อืมปู่เพิ่นยังเป็น นะคะ มาเหมือน
บ่เคยมาดอก เออก็ดีละมาเห็นมาพอเนาะ
ฟังฟังฟัง ตัดใจเชื่อมเอาเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวตามปู่ไปเนาะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อาจจะมากก็พอแต่ว่าไม่ยัง อาจจะมีตัวเลขแน่บ่มีก็ เบิ่งมันกันนะแต่ก็ มันจะมีผู้ไป ให้เห็นบนจระเข้
ถ้าจ่ายให้ไปดูหลานฟัง
อ่าสาธุสาธุ
อืม
ถ้าไหนไปติดน้องให้เนาะให้รับน้อง
มันเป็นมันเป็นหนองน้ำตัวนี้ข้างวัดนี่
น้อง เมืองจระเข้เลยที่ส่งลง ปูบันปูนี่
ปู่แปดสิบห้าแปดสิบหกยังแข็งแรงเนาะอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
มันคือสร้างจระเข้ด้วยค่ะท่านผู้ชม ถูกก็มาสร้างจระเข้สร้างสร้างสร้างไว้เพราะมันเป็นเมืองจระเข้
อืม
เรื่องเพิ่นก็สิสร้างให้ดอกสร้างหอระฆังให้หยังของเพิ่นนี่ล่ะ มีมีสามสร้างกับสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมตรงนี้พร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขบัญชีปู่นี่เพิ่นก็ทักมาหลายเดี๋ยวสิพยายาม
เหลือมาจะทำให้
เอาเลขบัญชีให้แล้วก็โอนมาทั้งวัด
เป็นหนองน้ำเป็นของสีท่าสีทาท่านะป่ะ เนาะ นี่มันเป็นของกระเจ้าป่ะ บ่แม่นนะเนาะ เอาปู่เพิ่นพามาเบิ่งหยังนี่
ก็บุญหนอง
โอ้ยคุณจะ คนพนักให้คุณเลย
โอ้มาทานให้หมอปู
อืม
นี่มันจะเป็นหางหอดจะเป็นหยังมัน
แต่เป็นของของไม่ได้เป็นประเทศ
แต่ว่าเป็นกุดแท้ๆนั่นเป็นทางผ่าน
นั่งก็ได้ดิปูนั่งแล้วสิลุกบ่ขึ้นปวดขา
โอ้ย่างมาไก่ปู่กับเมียเด้
เบิ่งโอ้ดีนะ แล้วก็เป็นบุญตา เป็นหูบุญตา
อยู่ไสล่ะ
วันนั้นเวลาเขาหอดวันเป็น
มัน จะกี่แค่ไร
โอ้ ปู่ว่าแขหลายเนาะครับท่านผู้ชมได้เป็นร่างแขนบ่ปู่
มันก็เกิดบ้านแต่ประพันปีนะมันก็สิเป็นเวลา มันออกลูกเขายิ่งกระไร มันลำบากแล้วขั้นขึ้นมาหลายเพื่อนก็เลยบอกให้มันหนี เพื่อนก็บอกให้มันหนีมันก็ไปหาตายแล้วคงก็ลงมุนแล้วไป แล้วก็ได้
ตำนานของ
เราไปตีได้ขาแล้วเนาะ
อืม
เพื่อนบอกมันหนีเพื่อนบอกหนีมันก็หนีเอง
แต่ว่าเพิ่นมาเรียกขาเพิ่นบอกพ่อพี่
โอ้
ปู่ที่บุญมาเรียกขา
เพื่อนบอกหนี
เพิ่นบอกหนี้แล้วไปตายที่อื่น
ไปนี่คือเด้อเพื่อนไปรบไปตายทั้งพวกคือเขาผู้เขาแล้วกาดเพื่อนไปตายเบิ้ลเนี่ย
ตะกี้ก็เป็นว่างแขบอก
นี่เป็นที่มีเบิ้ลที่เราซึ่งคนมาจากบ้านแต่ไม่มันกินว่ากินเพื่อเขา
โอ้เป็นร่างแขกินงัวกินกล้วย
เพื่อเล็กเขา
เจ้ายา
กินผู้
อืมปู่วิบูลย์รัตน์เลยบอกหนี
เขาเลยบอกเอาเราบ้านอย่างไรบ้าบอกเขาเราให้เรามาบอกหนี
จ้า
ผู้บนเราบอกหนีประเทศประเทศมันที่
นั่งแล้วสิลุกบ่ได้เห็นนะพ่อสิว่านั่งนะคะ ปวดขา ลุกยาก
เนี่ย
ไม่เห็นความเก่าความหลังหรอกเป็นยังไงล่ะครู
เป็นไงปู่
อะไรก็
เอ้า
ว่าเห็นความเก่าความหลังเลยเป็นยังไงปู่
พ่อเจ้าคือประทายเอาเนี่ยโทรศัพท์เขามีอยู่นะ แต่จ้อยเจ้าคือประทายรูปนะ
เป็นยังไงเนี่ยล่ะปู่
พูดมันมันเห็นเขาบอกจะว่าหอดเพิ่มอีกคนหอดมัน นั่นเนาะคุณโทษทนาคุณ แมนเบิดประเทศนี้ เห็นเขาเบิดเลย น้ำมันดีกินเต้าเขียงเบิดหรอก กินเต้าไงก็กินเบิดหรอกเต้าคนนะยังเขาไปยืนน้อยเขาเยอะบ้านเขาอย่างมันขั้นอยู่แต่เขาไปเยอะอาบน้ำ พอกระลงคุณเต้าไงเต้าคน มันจะไปใช่หรอกมันตะบันยังท้อง มันยังซ้อมเป็นหนองบัวอยู่หันเต่าหลายหลายแต่ก่อนเคยไปเล็กน้อย
อืม
ก็เลยไป
ค่ะ
มันก็ไปกับพี่สิไปกับ ทำที่โน่น มันน้ำมันชนมันก็ไปเลยน้ำบ้านแดงบ้านนั้นน้ำเป็นอยู่นี่ มันลอยไป มันลอยไปอาบอาบน้ำเคยแล่นไปเลยไปอาบพระบูเต่ายิงเสมาหา ไปบอกพ่อตู้พ่อตู้จำ เต่าใหญ่ขึ้นมาหันเนี่ยโอ้ยอย่าไปให้ใครเถอะแล้วก็เอาดอกไม้มาให้มัน
ค่ะ
หมอก็ไปเด้อไป มันยังมันยังซ้ำ มวนอยู่พุ่น ใครไปกินไม่ได้บ้านี่ ผู้นี้ไปกินคนบ้าเขาจุดโทษเนี่ยสินะ อัน นั่นไปหาว่ากินว่ากินควายเรา เขาทิศลุกบ้านใครเนี่ย
จ้า
อาสหอม มันไปเต้าสกุลไปรักกินเต้าเรา อยู่บ้านมันเดินหากจะตายเพราะว่ากินเต้า ของผู้นี้ ผู้นี้รักษาอยู่สิ มันแต่ไรไฟนาเต้าตัวนี้นะเต้าชุบนี้นะ ข้างบ้านมันไฟไปสักนี้นะ มันห่วยรวงนี่มันเป็นมาสิ มันพุ่งบ้านไฟกระทงเพิ่นเพิ่นไปบ้านยังค้ำ มันยังค้ำดูซึ่งเสาหุ่น นั่นแหละ ประวัติมันบ้านน้อยๆคุณคอยคุยกันที่หลังนี้
จ้า
ตอนนี้น้อย ตอนนี้น้อยไปแล้ว นั่นเจ้าใหญ่เจ้าคนท่อกระดูกทัดเข่าดิเมื่อไปเรื่อยเจ้าใหญ่น่ะ
ปู่เพิ่นก็เว้าประวัติให้ฟังอยู่
ว่าใหญ่ใจเด้ใหญ่ใจงานนี่บ่อยากที่จะเราเด้
อืม ปู่
ใหญ่ใจเด้บ่เคยเห็นบ่เคยเชื่อ
ปู่แปดสิบห้าแปดสิบหกยังกำลังดีอยู่เนาะ
ชีวิตจริงน่ะ
เออยังกำลังดี
ง่ายนายยังวะ
ยังย่าง
หาแปดสิบหกปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
เนาะ อืม
เนาะ
แปดสิบห้าแปดสิบหก แล้วก็เอาดอกไม้มาให้มัน
ค่ะ
หมอก็ไปเด้อไป มันยังมันยังซ้ำ มวนอยู่พุ่น ใครไปกินไม่ได้บ้านี่ ผู้นี้ไปกินคนบ้านี่เขาจุดโทษเนี่ยสินะ อัน นั่นไปหาว่ากินว่ากินควายเรา เขาทิศลุกบ้านใครเนี่ย
จ้า
อาสหอม มันไปเต้าสกุลไปรักกินเต้าเรา อยู่บ้านมันเดินหากจะตายเพราะว่ากินเต้า ของผู้นี้ ผู้นี้รักษาอยู่สิ มันแต่ไรไฟนาเต้าตัวนี้นะเต้าชุบนี้นะ ข้างบ้านมันไฟไปสักนี้นะ มันห่วยรวงนี่มันเป็นมาสิ มันพุ่งบ้านไฟกระทงเพิ่นเพิ่นไปบ้านยังค้ำ มันยังค้ำดูซึ่งเสาหุ่น นั่นแหละ ประวัติมันบ้านน้อยๆคุณคอยคุยกันที่หลังนี้
จ้า
ตอนนี้น้อย ตอนนี้น้อยไปแล้ว นั่นเจ้าใหญ่เจ้าคนท่อกระดูกทัดเข่าดิเมื่อไปเรื่อยเจ้าใหญ่น่ะ
ปู่เพิ่นก็เว้าประวัติให้ฟังอยู่
ว่าใหญ่ใจเด้ใหญ่ใจงานนี่บ่อยากที่จะเราเด้
อืม ปู่
ใหญ่ใจเด้บ่เคยเห็นบ่เคยเชื่อ
ปู่แปดสิบห้าแปดสิบหกยังกำลังดีอยู่เนาะ
ชีวิตจริงน่ะ
เออยังกำลังดี
ง่ายนายยังวะ
ยังย่าง
หาแปดสิบหกปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
เนาะ อืม
เนาะ
แปดสิบห้าแปดสิบหกแล้วก็เท่ากันโอ้ยนายเด้อ
เออ แปดสิบห้าแปดสิบหกกำลังยังดีอยู่ปู่ก็เลย
แปดสิบหกปีห้าห้าแปดสิบเจ็ดสิบแล้วตายแล้วบอก
จากพรรษาก็ปู่
สิบหกก็ถามมัน
สิบหกพรรษา
คิดแต่ว่าสิบหกพรรษางวดนี้
อืม สิบหกสิบห้าปู่ว่าสิบหกพรรษางวดนี้ <laughs> เออ
แต่ว่าปกติสิบหกพรรษามื้อ ปีนี้ก็บ่ว่าแต่ว่างวดนี้
เออ ปู่บ่ว่าปีเนาะ
หวยมันสิบ่ได้จัดเฉพาะเฮา
งวดนี้ปู่ว่า โอ้ ปู่ก็ <laughs>
ปู่ก็เว้าเป็นปริศนา
พรรษางวดนี้ติ
เออ ปริศนาตัวนี้ปู่เว้าก็เลยเนาะ จังไดจังว่าสิบหกงวดนี้
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลานเด้อมาหอด
สาธุ
เงินเด้อ
สาธุสาธุ
เจริญเจริญ
อ่า
ตะกี้ปูขึ้นเพิ่นเที่ยวได้ประเทศบุญให้จักเบิดเลยแต่บ้านผมยังมีไปได้
สาธุสาธุ
สาธุ
งานลงพระราชตะกี้ให้หกตัวเนี่ยลงพระราชเดี๋ยวนี้เป็นบ้านเพิ่นเลยขึ้นมาเพิ่นเลย
หกพรรษางวดนี้สารภาพ
เออ
พระราช
ปริศนาอยู่เนาะ
ทางจากราชไปจากหกนิ้วพัดได้นะ
เออปู่ว่าเป็นปริศนาเนาะ
ก็จะหกเฮียงกัน แต่ว่าสู่หกหก
ปู่บ่ว่าสิบหกพรรษา
ที่ลงบ่ ลงบ่ท้องหกกมู ลงบ่ท้องหกกมู
สิบหกพรรษาปีนี้ปู่บ่ว่าเนาะ
ยังหัน
เออปู่ละว่าอัน
ที่จะท่านทับไป
อันสิบหกพรรษางวดนี้
ท่านอะไร
ถ่ายรูปให้น้ำเนี่ยปู่
เงี้ยท่านทันทีผู้ท่าน
ปู่เอามาถ่ายรูปให้เนี่ย
ท่านเขาไว้
อืม
เอาเอาโทษครับ
ท่านเฮียนท่านท่านให้เขาแล้วก็มีไม่ดันเรา เจ้าสารอาสนะแก้รถไปรถนึงก็ที่
ปู่
อืม
ไปบาทขึ้นมายางไม่จะสู่กับเมีย
ถ่ายถ่ายมันจะครับ
โอ้ยก็ถ่ายว่าเป็นเนี่ย
กับลูก
ปู่ขออนุญาตถ่ายรูปน้ำเนี่ย
แล้วบ่เคยถ่ายจักเทื่อ
มามาคอยถือไว้ถ่าโทรศัพท์ต่อ
เอาถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ดูเอาเอาไปท้ายกันเป็นหมอแพทย์
เนี่ยบอกปู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เนี่ย
ให้นำนะครับเด้อ
แท้
เนาะเมียกับผู้งาม
อยู่ไส อยู่
อืม
ปูกับผู้งาม
ไสปู่
สมัยก่อน
ปู่หั่นแหล้วน่ะผู้งามแท้แล้วน่ะนะ
นั่นละ นั่นละไปท้ายแล้วพศสองพัน
อืม
อันนี้ อัน
ปาน
ห้าร้อย
นี้ปู่ถ้าเป็นหนุ่มแม่นบ่
ดารา แต่เป็นหนุ่มแล้วเรามีเมียอยู่ดิ
มีเมียเท่านี้แหละถ่ายรูปขายเขาแล้วไปถ่ายรูป
นั่น
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
ไปขายเขากันอยู่
โอ้ขายข้าวแล้วไปได้ไปถ่ายรูป
ไปขายเขาถ่ายรูปไปขายเขาผู้ดอน ถ่ายรูปไปเสียเท่าสักวันลูกเจ้า
โอ้
อยากถ่ายรูป
นี่เนาะครับท่านผู้ชม